อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ได้มา อ่าดูดอกไม้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเมื่อวานดอกดอกได้ดอกไอ้นี่แหละที่ว่าน้ำสีเข้มๆอ่ะ นี่ก็มีผึ้งนะครับ แต่ว่าไม่รู้มันบินไปทางไหน จับจุดอยู่ครับเพื่อนๆมีตอด้วย ออยู่ข้างทางนะครับขี่มาเห็นดอกไม้มันบานก็เลยจอดดูครับ นะครับ ทางจะขึ้นไปหนองยะป้อง ตัวบินเต็มเลยครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกัน มีหลายต้นครับ นะครับเพื่อนๆ มาเจอตัวแล้วเพิ่งกินดอกกระถินครับเพื่อนอยู่ในร่องเขา นะครับ บินวุบแวบวุบแวบอยู่เนี่ย เดี๋ยวขอจับทางนะสักหน่อยนะครับเพื่อน บินอยู่ ไม่รู้มันบินไปทางไหนครับ จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ครับ เกือบเต็มแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูแล้วครับ มันจะบินไปทางไหน มาดูกันนะครับมันจะบินไปทางไหนระหว่างทางนี้กับทางนี้ นะครับอยู่ในร่องเขานะครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ อีกน้อยเองครับยังไม่เต็มดี ยังไม่เต็มดี ยังไม่เต็มดีครับยังไม่เต็มดีอีกน้อยนึง อย่าเพิ่งนี่หายไปซะก่อนละ เช้าเช้านี่หาตัวผึ้งยากครับเพื่อนๆ ยังไม่เต็มดีไม่รู้มันจะบินไปทางไหนเนี่ย ครับ นี่ครับจะบิน บินเลาะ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 ใส่ทรายใส่ทรายไปนี่ แล้วก็เอียวโค้งตรงเนี้ยพอดี ตรงนี้พอดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ผ่านโทนเจ้าเก่าครับ สายล่าครับสายล่า <laughs> สู้ๆครับ เอ่อก็ขอทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละ ทุกวันทุกวันวันไหนว่างมาก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้แหละ ห้ามเบื่อกันซะก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราไปตามกันเลยอ่าตรงนี้เขาเรียก อ่าล่องตาแดงครับ หุบตาแดง ไปครับ กิ่งนี้ก็น่าเกาะนะครับ ไม่ยอมเกาะ ดูสภาพ บรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆรอบๆตัวผมเลย ดูนะครับ สภาพเป็นยังไง <laughs> เพื่อนๆหลายคนคงบอกว่าเออพรานโทนนี่ทำไมชอบลุย มัน ไม่ลุยเราก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆ ไม่ลุยเราจะเจอผึ้งเหรอ ใช่ป่ะครับเพื่อนๆการหารังผึ้งมาให้เพื่อนๆดูนี่ แต่ละหลังแต่ละหลังนี่มันมันบวกมาพร้อมกับความยากลำบากนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ดูกันไปเรื่อยๆนะผมหลงล่องแล้วเนี่ย เริ่มเดินหลงล่องแล้วครับ มาหาดูตามต้นไม้ใหญ่ก่อน ครับต้นไม้ใหญ่ในร่อง ดูดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ต้องเจอ เมื่อกี้มันบินโค้งมาทางเนี้ย แต่ยังจับจุดไม่ได้ว่ามันไปทางไหนเนี่ย ครับเป็นปัญหาของผม ครับ ตอนนั้นก็ไม่มี ดูนะครับมันจะไปหมกอยู่หมกอยู่ตรงไหน ครับเพื่อน ทางนี้ก็ยังไม่เห็นนะ นะครับต้องทางเอานะครับ อยากได้ผึ้งต้องทางเอา <laughs> เออ ง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก สำหรับการหาผึ้งของผม อยากได้ก็ทางเอา <laughs> เออ เพื่อน เออ เดินเหนื่อยครับ ดูดิครับต้นไม้ใหญ่กิ่งหน้าเกาะไม่ยอมเกาะครับ น่าเหนื่อยใจ ปลาดิบนะครับเพื่อนๆลุยปลาดิบเช่นเคย อ่าไปกับพานโทน เจ้าเก่า ดูนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มากโอ้ น่าจะเกาะเนาะ ครับพยายามดูบนยอดยอดแล้ว มันไม่มีครับ ตัวบินก็ไม่มีตัวกินน้ำก็ไม่มี เอ๊ะแล้วมันบินไปทางไหนวะ อยากรู้ครับเพื่อนๆ ต้นไม้ใหญ่มีเยอะแยะมันไม่ยอมเกาะครับเพื่อน ดูดิครับ เนี่ยมันบินไปอยู่ตรงไหนมัน บินไปอยู่ตรงไหนของมัน เฮ้ยอยากจะรู้จริงๆเลย เดินตามร่องเข้าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าเจอหรือไม่เจอ มันลุ้นกันไปครับผ่านโถนนะครับ วันนี้ไม่เจอพรุ่งนี้ก็ต้องเจอ ไม่ยากครับมีแรงเดินอย่างเดียว ต้นนู้น ครับไล่กิ่งดูแล้วนะยังไม่เจอเลย เออ เดินลุยกันไปกันต่อครับ ต้นนี้ก็ไม่มีนะครับ กิ่งดำๆทึบไปแบบนี้ไม่มีครับ ไปครับเดี๋ยวเราย้ายที่ ยังมองไม่เห็นตัวเข้าตัวออก พยายามดูอยู่ครับส่องกล้องก็แล้วอะไรก็แล้ว ยังไม่เห็นครับ บินมุดไปทางไหน อยากรู้จริงๆเลย ไปกันแล้วครับเพื่อนๆ กลับนะเนี่ย จะเดินออกแล้วไปล่องไม้ ครับ อืม เดี๋ยวขอตัวขึ้นไปที่รถสักหน่อยก่อน เนี่ยครับทางขึ้นรถ ขอได้เป่าปากครับ <laughs> เดินไปกันเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงจุดหมาย เดี๋ยวมันต้องเจอเองนะครับเพื่อนๆ เออมันไม่ใช่ของเรา มันก็ต้องไม่ใช่ของเรา ถ้ามันใช่ของเราเราต้องเจอ เออ ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้น บนร่องนู้นอีก ต้นเล็กก็ไม่มี ถอยครับ หลุมอะไรเนี่ยครับ <laughs> จอมปลวก อ่าต้นใหญ่ทางนี้ก็ไม่มีนะครับ ต้นใหญ่นี่ก็ไม่มี มันก็ไม่มีครับ ต้นใหญ่นี่ก็ไม่มี มันไปเกาะตรงไหนของมันวะ นี่ก็ไม่มีนะ ยังไม่เจอนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ไม่มีต้นใหญ่ จะไปอยู่ต้นไหนของมันนะ ไปครับลุ้นดูกันไปเรื่อย จะเจอหรือไม่